สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ เราขนข้าวนะคะ เราจ้างพี่ๆเขามาขนข้าวออกจากนานะคะ แล้วก็ขนออกมาที่ถนนใหญ่นะคะ ก็ราคาจะเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ค่าแรงนะคะ ค่าแรงแต่ละกระสอบเนาะ ที่เชียงตุงอ่ะเขาจะนับเป็นกระสอบนะคะ ที่แบบ เต่ง เขาเรียกว่าเต่งเข้านะคะ เอาออกมา แล้วแต่ระยะทางมันไกลหรือใกล้แค่นี้นะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปถึงที่นาแล้วเราจะไปถามดูเนาะว่า คุณพ่อรับจ้างเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ก็กำลังจะไปเตรียมกับข้าวนะคะ เพื่อที่จะเอากับข้าวไปส่ง คุณพ่อแล้วก็พี่สาว แล้วก็คนงานที่มาแบกข้าวนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามากี่คนนะคะ ตอนนี้เราก็ กำลัง ขอดข้าวนะคะ เตรียมข้าว ใส่ห่อไปให้ คนงานนะคะ ที่มา ต่อข้าวเนาะ มาขนข้าวนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามากี่คนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่ งานกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมปิ่นโตนะคะ โอ้ ก็ซอย มีอันเดียวเองกะ
ก็ซอยปันเข้าเชียว จากนี้
อันนี้แต่ไปปันอีปอเขากะ
อีปันเขา
ค่ะ ก็ เดี๋ยวเราจะเอา กับข้าวไปส่งนะคะ พี่เขาทำงานด้วย แล้วก็พี่สาวคุณพ่อเขานะคะ โอเค ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ถนนใหญ่แล้วนะคะ เพราะว่าข้าวเราขนมาไว้ตรงนี้เนาะ ก็จะชั่งขายเลยนะคะ พี่ๆทุกคนก็ นี่ตอก มีแค่มาละ มีอยู่กันนะคะนะ อ๋อ <laughs> คิดว่าไม่มีใครเอามา ต้องกลับบ้านอีกแล้ว บ้านเราก็ไม่ไกลมากนะคะ ก็อยู่ตรง สีแดงๆแถวๆนี้เนาะ นี่หมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านก็อยู่ตรงนั้นเองนะคะ ก็ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่นะคะ ไปๆมาก็ง่ายนิดนึง ถ้าเอารถหรือว่ามอไซค์ อะไรอย่างนี้มาเนาะ อุ๊ย สีมันไม่สวยเลยกล้องเนี่ย อะไรก็ไม่รู้อะ ค่ะ ก็อันนี้เราจะมาชั่งนะคะ ชั่งขายเลยนะคะ หนึ่งกระสอบ ที่เราตรงเนี้ยมันเกินเนาะ บางอันก็ 40 กว่ากิโลนะคะ บางอันก็น้อยบ้าง เยอะบ้างอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราต้องชั่งก่อนนะคะ นี่กิโลเราจะชั่งอยู่ กำลังชั่งจะให้มันมี 40 กิโลนะคะ เดี๋ยวมีได้โลนะ
45.
45.
45 กิโล
อ๋อ 45 กิโล นี่นะคะ ก็เอาออกเนาะ 45 กิโลนะคะ กระสอบหนึ่งเท่าไหร่ กระสอบหนึ่ง 30,000 จ๊าด 31,000 จ๊าดใช่ไหม
30,000 เต็ม
30,000 เต็มเหรอ 30,000 จ๊าดนะคะ 30,000 จ๊าดก็ตกเงินไทยก็เหรอเนี่ย
ประมาณ
สิแต่สิสินะ ใช่ใช่ ต้องนะสิเลย สิเลยลีต้องเสนิท เกือบ 400 เกือบเต็มถึงเนาะ
ประมาณ 300
370 ประมาณเนี้ย หนึ่งกระสอบนะคะ เดี๋ยวนี้ข้าวแพง ข้าวยากหมากแพง ทำงานก็จะได้ข้าวแต่ละเม็ดนี่ โอ้โห อย่างที่เห็นนั่นเนาะ ไปหลายวันแล้วนะคะ นี่พี่เขยกำลังชั่งนะคะ นี่คือถุงแรกนะคะ ที่เราชั่ง เขายกมาได้ท้องเขาฮูยว่านี่ เขาอ่านจ้อมมาว่าอันคนติอันต่อมานี่
เขาบ่ฮู้นี่ เขาบ่ถือ
อ๋อ นึกว่ายังไม่อ่าน เดี๋ยวถ้าเราชั่งแบบนี้มันจะออกมาเกินไง คนที่เขาขนก็ยังขนอยู่เนี่ย ข้าวเราก็เพิ่งจะออกมาประมาณนี้เองนะคะ อันที่ยังไม่เอาออกมาก็ยังมีอีกนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาคิดตามที่เราชั่งแบบนี้ เราแพ้เขานะเนี่ย อ๋อ นี่ก็ชั่งอยู่นะคะ แต่ละกระสอบเนาะ มันออกมากี่กิโลนะคะ ดูเอา อันนี้ชั่งไปหนึ่งกระสอบนะคะ ออกมาประมาณนี้ เราจะได้เพิ่มมาอีกเท่าไหร่ ก็ต้องรอดูนะคะ โห หนักไหม
หนัก 45 กิโล
45 45 เกือบ 46 กิโลนะ หนักแล้วค่ะ ทั้งเออนี่ <laughs> จริงเนาะ ข้าวนี่ถุงหนึ่งมันหนักกว่าโตเราอีกอะ โต 43 แค่ น้ำหนัก 43 เอง อันนี้ 45 หนักกว่าเรา 2 กิโลแล้วเนี่ย เพิ่ม อ๋อ ให้เต็มๆ นะคะ 40 กิโล 40 กิโลนะคะ แต่ว่าค่านั้นเรายังไม่รู้นะคะ ค่าที่เขาขนออกจากนามาถึงที่ถนนใหญ่นะคะ นาก็อยู่ไกลเลยนะคะ เข้าไปถนนเส้นเนี้ย ข้างในประมาณหลายกิโลเนี่ย กิโล 2 กิโลกว่าบาทเนาะ ประมาณ2 กิโลนะคะมาถึงที่นี่ ก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะเพราะว่านามี2ที่นะคะจะขนมาพร้อมกันเลยแต่ว่า ข้าวอีกที่หนึ่งมันจะใกล้นะคะอีกที่หนึ่งมันไกลนะคะก็เลยตอนนี้ยังไม่รู้ว่าราคาแต่ละที่เท่าไหร่เนาะตอนนี้ก็ขนที่นาหัวไตนะคะออกมาก่อนนะคะแล้วก็ค้างนาหัวเหนือนี่มันจะใกล้กว่าอีกที่หนึ่งเนาะก็เดี๋ยวถ้าพ่อมาเราค่อยถามนะคะเพราะว่าพ่อเป็นคนจัดการแต่ก็น้องก็ยังไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะคะ ก็รอดูกันเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ กำลังมาหา หนอนผีเสื้อนะคะนี่ดอกแรกดอกแรกเลยนี่ดูดิ ขยับตุ๊กตุ๊กตุ๊ก มันที่กลายเป็นผีเสื้อนะคะ ก็ จะประมาณนี้เนาะ บินไปบินมาแถวนี้เยอะมากนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องก็หามาได้นิดนึงเนาะแต่รู้สึกว่า หายากนิดนึงนะคะที่เกาะอยู่ตามใบไม้นี่นะคะนี่ก็เห็นอันไหนก็คือเอาอันนั้นมาเนาะมันจะแบบ เกาะติดอย่างเงี้ย แบบนี้เลยนะคะพี่ทุน นี่เดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะน้องก็หามาได้อีกแล้วนะคะ แต่ละกิ่งเนี่ยมีแค่1อันบางครั้งมีแบบเต็มแบบนี้ก็มีเนาะแต่อันนี้มันนานๆเห็นทีนึงนะคะ มันยังไม่ค่อยออกอะแดดมันยังไม่ค่อยร้อนหรือเปล่าไม่รู้ ดูนี่คือ มันมีทุกตัวเลยนะคะ อันที่น้องเด็ดมาเนี่ยมีทุกอัน มันจะเกาะติดแบบนี้ตลอดเลยเนี่ย เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้มี2อันติดกันอย่างนี้เลย บางที่นะมีเยอะๆแบบอันนี้นี่คือแบบเต็มไปเลยอะ ถ้าเวลาห้อยอะมันจะบังตาเราเนาะเพราะว่ามันเขียวๆเหมือนต้นไม้แบบเนี้ย นู่ มันก็เลย เอาทำไมเบลอ เนี่ยมันจะเกาะติดแบบนี้เนาะถ้าเรามองเราไม่ดูดีๆมันจะไม่เห็นนะสีมันเหมือนต้นไม้เลยอะ นี่มันจะติดแบบนี้เนาะ ต้องหาดูดีๆนะคะ โอเคเดี๋ยวน้องเก็บ โอ้ เขียวจีเลยนะคะได้หลายตัวอยู่นะคะเดี๋ยวเรา ใส่ไว้ในนี้ก่อนนี่เพิ่งเริ่มต้น เก็บนะคะนี่มันติดอะ เนาะก็ได้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราหาเพิ่มนะคะ นี่นะคะพี่ทุกคนเจออีกแล้ว เกาะติดใบ ใบบอนเนาะ อุ้ย เอาออกยากจัง นี่นะคะได้แล้ว มันต้องหา ตามแบบเนี้ย ใบบอนใบอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าหายากกับช่วงนี้ นี่ ถ้าเราอยู่ข้างล่างแบบนี้มันจะเห็นได้ดีมากเลย นู่นไงอีกตัวนึงนะคะ นี่นะคะ อันนี้มันยังลอกไม่เสร็จเลยเนี่ย ดูไปเรื่อยๆเนาะ ได้แล้วนะ หนึ่งตัว ลอกแรกลอกแรก <laughs> ใบขี้เหล็กนะคะ ส่วนมากเขาจะเกาะอยู่กับใบขี้เหล็ก นี่เราเปิด เราแบบพลิกด้านดูนะคะ นี่ มาเจออีกแล้ว แต่ว่าไกลๆจะเห็นแบบนี้ตัวหนึ่งอะไรแบบเนี้ย หายากหน่อย โอ้ ไปไหนละ ได้แล้วนะคะ หนึ่งตัว หาเพิ่ม หาเพิ่ม ใต้ใบไม้ นี่ไง เห็นอีกแล้วนะคะ นี่ ชัดๆหน่อย ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัว นี่นะคะ เจออีกแล้วสองตัว เฮ้ย นี่ อีกสองตัวเนี่ย ทำไมมันเบลอ นี่นะคะ อีก ทางนี้สองตัว ทางนี้สองตัว โอ้โห ตอนนี้น้องก็เด็ดมาได้อีกประมาณนึงนะคะ พี่ทุกคน นี่คือเยอะเลย นี่นะ นี่ แล้วก็เก็บเลยนะคะ มันยังนิ่มอยู่อะ กลัวมันจะแตก เราเด็ดข้างเดียว เราเอาที่ตัวมันไม่ค่อยนิ่มออกก่อนนะคะ ดูแล้วมันแข็งๆ ถ้าแบบนี้มันยังอ่อนๆอยู่เนี่ย นิ่มๆอยู่นะ โอ้ เพียบเลย มันยังนิ่มๆอ่ะ เดี๋ยวกลัวมันจะแตกเนาะ ถ้าใช้มือข้างเดียวจับอ่ะ เอาที่มันแข็งๆออกก่อนนะคะ ตัวมันแก่นๆ มาเยอะเลยนะคะ คือตากล้องก็ไม่มีใครมาถ่ายให้เนาะ เพราะว่าเขาชั่งข้าวนะคะ ไม่มีใครว่างเลยนะคะ โอเค แล้วเก็บอันนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ พี่ๆ เขาก็มาขนข้าวเสร็จแล้วที่นึงนะคะ ก็ได้ข้าวแค่นี้นะคะ นี่เนาะ นี่ก็อันที่ชั่งเอาไว้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าได้กี่กระสอบแล้วนะคะ กำลังจะต่อราคาอีกที่หนึ่งนะคะ เอาติดปุ่นมาในท้องกระหือเนี่ย ท้องกระปัก อ๋อ นาอันนี้เนาะ ถุงหนึ่ง 900 จัดนะคะพี่ทุกคน 900 จัด แล้วก็จะเอาที่นาเหนืออีกอันหนึ่ง อีกที่หนึ่ง ก็จะราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้ กำลังต่อราคาเนาะ กำลังโทรถามนะ ชั่งไปเรื่อยๆ นะคะ
มัน 700 ว่าเออมาเออ
โอเคเนาะ
เออ เจ๋งอ่ะ 700 ก็
อันในนากะ 700 อ่ะ อ๋อ ที่เอาออกมาถนนนั่น 400 นะคะ 400 จัด แต่อันที่เอาในนาออกมาก็ 700 นะคะ ถุงหนึ่ง 700 เดี๋ยวรวมๆ กันดู
อันใหญ่ๆ นั่น
ว่าจะราคาเท่าไหร่นะคะ
เขียวๆ โป๊ะไว้นะ
ทั้งหมดจะหมดเท่าไหร่เนาะ
มันมีตังซุ่มนั่น ตีหนึ่งนะ ไว้ตีหนึ่ง แล้วก็มันมีสองกล่องไงดู เออ กล่อง 27 นั่น
ข้าวนี่สวย สวยมากนะคะ ดู ข้าวนี่งามนะเนาะ
งาม ของเขางามนิดหน่อย
ของเขาหลักขันล้ำมาเนาะ
ยำผลอ่ะ มันยำผล ยำผล
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ถ่ายคลิปไม่จบเลยเนาะ ก็มาถึงตอนที่เราชั่งข้าวนะคะ ก็ราคาที่ขนข้าวออกจากที่ในนาเนาะ เพราะว่านาหัวไตนะคะ นาหัวไตนี่คือต้องขนจากในนาออกมาที่ถนนที่รถเข้าไปถึงนะคะ ก็มีคนนึงนะคะ เขาก็รับจ้างอีกคนนึงนะคะ ก็อีกราคาหนึ่งนะคะ แล้วก็ขนจากที่ถนนในนาออกมาที่ถนนใหญ่อีกก็ราคาหนึ่งนะคะพี่ทุกคน สองอันนั้นเนาะ รวมๆ ก็คือ 900นะคะถุงละ900จาร์ดนะคะพี่ๆทุกคนก็จะประมาณนั้นเนาะออกมาถึงถนนใหญ่900จาร์ดนะคะแล้วอีกที่หนึ่งนะคะนาหัวเหนือเนาะนาหัวเหนือนี่ มันก็แล้วแต่ระยะทางมันใกล้หรือไกลเนาะอันที่ ขนจากที่ในนาออกมาที่ถนนที่ ซอยเข้าไปในนาเนาะก็มันจะไกลกว่าที่นาหัวใต้นิดนึงนะคะก็เลย คนขนคนแบกนะคะเขาก็เรียกขอ ค่าแต่งข้าว700จาร์ดนะคะ1กระสอบ700จาร์ดเนาะแล้วก็ต่อจากที่ ถนนที่ในนาออกมาที่ถนนใหญ่อีกก็ ที่เขาขนใส่3ล้อเนาะอันนั้นอีก400จาร์ดนะคะรวมๆก็คือนาหัวเหนือเนี่ย100เอ้ย100ไม่ใช่ 1,100 จาร์ดนะคะพี่ๆทุกคนก็อาจจะแพงกว่านาหัวใต้นิดนึงนะคะเพราะว่ามันไล่แบกจากในนาออกมาไกลเนาะเพราะว่ามันหนักด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะเมื่อวานนี้ไม่ทันปิดคลิปอะไรเลยนะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็จะมาปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่า <laughs> จะมาตัดคลิปแต่ว่า ไม่ได้ปิดคลิปก็เลยมาถ่ายคลิปต่ออีกนิดนึงให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องหมองด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ